ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม MPKSP อีกแล้วนะครับที่เสียงเป็นอย่างนี้นะครับบอกมาเลยว่ารอบนี้นะครับเราจะมาโทรแกล้งคนในเฟซอีกแล้วนะครับแล้วก็รอบนี้มาเด็ดนะครับเราใช้โปรแกรมแปลงเสียงนะครับเพื่อแปลงให้เป็นเสียงออกมาแนวผู้หญิงนะฮะ ก็รอบนี้ถือว่าโอเคเลยเด็ดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองโทรไป หาคนในเฟซดูนะครับ คนนี้คือผมรู้จักนะครับก็คืออันนี้ผมรู้จักนะฮะแล้วก็ คือผมเคยคุยกับเขานะครับผมก็จะแกล้งแบบว่าเป็นผู้หญิงนะครับหลอกอะไรเงี้ยไปโกหกเขาบอกไปแกล้งเขาอะไรเงี้ย นี่ไม่แย่งแฟนกูเหรออะไรเงี้ยไม่แย่งหมาจากกูได้ไงอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไปเลยนะฮะอีเฟ่ นี่เธอ พอเธอเป็นคนอย่างนี้ แย่งแฟนเราได้ไง
หืม
ฮะ
ใครวะ
เฮ้ยเธออย่ามาพูดอย่างนี้นะเธอแย่งแฟนเราได้ไง รู้ไหมแฟนเราหนีจากเราเพราะไปหาเธอเธอรู้ตัวเปล่า
หืม ไม่ใช่ไม่ใช่ใครเนี่ย
เธอไม่ต้องถามนะว่าเราใครเราแฟนมาร์คไง เธอทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะ
จุดจุดจุด
ไม่ต้องมาจุดจุด ไม่เล่นกับสายอีกด้วยเราต้องคุยกันอีกยาววันนี้
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ได้นะเธอมาทำอย่างเงี้ย แล้วเราจะอยู่ยังไงเราไม่มีมาร์กอะ ตอนเราคบกับมาร์กอยู่ดีๆแล้วเธอมาแย่งมาร์กไปทำไม
ฮะ
เราคบกับมาร์กอยู่เรามีความสุขนะเว้ยแล้วอยู่ๆเธอมาแย่งมาร์กไปอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ได้แย่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮัลโหลทำไมเธอทำอย่างนี้ ไม่ดีนะของคนอื่นเขาว่ามาแย่งอ่ะ
ก็นี่ไงหนีอยู่เนี่ย
ฮัลโหล เธอบ้านอยู่ไหนเธอบอกมาดีกว่านัดตบกับเราเลยดีกว่า เธออย่างเงียบสิเธอผิดนะเธอรู้ตัวเปล่า วางสายหนี วางสายหนีเลย ก็โอเคนะครับก็จะขอจบแค่นี้ก่อนละกันนี้เราก็เล่นเล่น โอ้แกล้งเล่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็แค่นี้ละกันสวัสดีครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์นี้นะครับฝากกดแชร์นะครับกดติดตามช่องนี้และกดที่กระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอตัวลาต่อไปก่อนแค่นี้นะครับก็ นะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพูดไปแล้วนะครับก็ไปแล้วครับขอบคุณครับไปแล้ว